อาหารมื้อเที่ยง ใบข่ากับใบกล้วย เมนูตอนเที่ยงครับมื้อนี้ ตั๊กแตน ครับผมก็ได้เอาใบกล้วยกับใบข่ามาให้ แต่ว่าก็ต้องเอาซุบน้ำซะก่อนครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศเริ่มจะร้อนแล้ว ถ้าบ่ซุบน้ำมันนั่นมันก็สิเฮ็ดให้ใบกล้วยใบข่าเราแห้งเร็ว เพราะฉะนั้นตอนเอาใส่กระสอบนั่นเอาจุ่มน้ำซะก่อนครับ จุ่มหมดกระสอบเลย แช่น้ำมาเลยครับ มันสิเฮ็ดให้ เขาก็จะได้กินสดๆครับ แต่บ่ใส่น้ำนั้นมันก็แห้งครับ กินอย่างมัวเมาครับ ตั๊กแตนก็ลอกคราบเทื่อที่สามแล้วครับ เหลืออีกสามเทื่อก็เป็นปีก เอาใบกล้วยมาฝาก ตอนกลางคืนก็กินเกลี้ยงตับครับยามมื้อเช้าเอามาให้อีกก็ยังเกลี้ยงอีกครับ อันนี้คือตอนเที่ยง เมนูเที่ยงครับใบกล้วยกับใบข่า ครับเตรียมน้ำมันไว้เด้อพี่น้องเอ้ย เตรียมหาซื้อรถดีน้ำมันไว้ครับอีกบ่โดนครับ คือเว้าเป็นตาย้านแท้ครับว่า ก็ใหญ่บ่ทันก็ทอดไข่ไปซะก่อน จั่งซี้ล่ะครับ วิธีก็ได้ หาหญ้าหาอาหารมาให้เขากิน ก็อดบันทึกถ่ายทำให้พี่น้องได้ชมนำบ่ได้ครับ มันเป็นตาฮักครับตาดำปี๋ๆอยู่ กิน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  กินใบกล้วยครับมักหลายใบกล้วยนี่ แต่ว่าถ้าบ่จุ่มน้ำมันก็กินบ่ค่อยดีเด้อครับ เราจุ่มน้ำเขาจะกินดี เรียงคิวกันเข้ามา ครับรุ่นนี้ลอกคราบเทื่อที่สองแล้วล่ะครับ จะเริ่มเติบโตตามกันไป กินคือหิวเลยครับ นี่แหละครับเสือหิวตัวจริง อย่าปากอย่าปากมันสิตื่นครับ